สนอลล์นะมันตกแลนะ้วเนาะตกลงไปข้างล่างนี่เลยนะเ,หเห็นไหเห็นจุดมันยนะื่นแล้วเนาะน้ำน,น,นี่นาะหยุดจุดน,น,นี้เนาะเนะห็นปะนอนอยู่นี่เนาะยีงจิได้ลงค่ะนี้ลงไปเลยมีนเป็นปราศรัย มอแล้เด็กีๆจะตุนนาหน้ามอญผมทายตุนนิสัหนึ่งจะมุงจีน,นอ,นอบบะนะตุนมาในวอเบ็บกระตุนนิสัยนะอย่ากอุ่นหนาอย่ากอุ่นหนายิานนายียงค่ะนะตุนกระหอบเมื่อวานนี้เนาะที่ไปซอกตุมาเด้อตุนมาไล่หมูปไปได้สี่มือนี่เนาะแล้วก็ไปซอกตุมาแล้วก็บริตั้งใจเป็นยิงตกกระหอบม,มันพอพอดีเอิ้อนมาแล้วมัน จอบ้วมันท่วงแล้นก็ยิงมันเนาะมันล้กนตกลงกองผ้าแล้วก็ไปเก็บได้มาแล้วก็เสียบไปีเบิ่งเ้อว่าวิธีปีกจ้ทห้องมันแส่บซ้ำได้ นานมาที่สักแล้วนะวเราจะจุ่เงี้ยจะทำอย่างนั่นจบนะตกกระหอกละาบ่ต้องเนะผาเนาะถ้าว่าเผาเคือนเผาโตหนูแล้วมันบม่แซบเด้อถ้าเผาเผาถือว่ามันคือตัวหนูเลยเนาะถ้าว่าเราลวกน้ำหรือว่าเราดกคนลรเอาตกกระหอกเนาะไปจุ่มน้ำล้วเอามาหล่นยวน ุมไฟเน่ะให้มันฮอนให้มันอุ่นแล้วก็ดกดนั้นเอาหน่ะแล้วมันจึงแสบเด้อ <c oughs> ดกผลได้แล้วเด้อเดี๋ยวสิต่ำเครื่องเครื่องแตง้งเนาะแล้วมาทาแล้วก็เอา ไซออนมนันเนาแล้วจะปีงเบ้งต่อมินจีเลต่อติตามใชย้ยังแต่วิธีจีนาจีริจาตเพกานะมานี่โอตไมช้เนะมดดอนตาตาเจม่มดแจงเจมมาเลยตัวุ่หล่อเนาเจรรออดหลอกหัวหล่เนาะ ถ้าจะปิ้งกระลอกนะต้องใช้วิธีนี้นะใช้วิธีนี้มันอร่อยมากนะ

ตัวเครื่องตานะตามให้เครื่องมันเข้ากันก็นะนนนนเนาะมันต้งบุญบอนเค็มบอนหวานนะนั่นนะตัวก่อนนี้โอนองเตอ่ะ อุน,อน้ำมันไอนอจาะหัวนั่ะเอาไซออนมันน่งต้องบีบเอาขีคค้ข่มขี้อ่อนมันนี้เด้อมาคนใส่แล้วมีนทิงแซบเด้อ t 가 k จะดอเชลจากมหมมอนะนะเอามาคนใส่ขี้อ่อนมันนะดอขอหานะออานะที่เรีกกานะเดอชนหจะเนี้นจะอขอกขาจะอขอกิกานนะ เดี๋ยวจะมัดอย่างใกล้ชัวนะนะก่อนถ่านะ ฉบแล้วนีเสียล้วาในนี้เนาะพาขี like ้คร่อมแล่ทาเครื่องเต้งเนาะหอมนี่เนาะก็มันสุกนี่โอ้สุกย่อเลยเด้อเพ่นเด้อเบิ่งันนีก็น้ลายเฮกเนาะบ่ทันสุกเนาะ มดแล้วก็กทัดเทานะต้องคนให้มันเข้าๆกับซีนเนาะมันเป็นแซ่ดเลยมีนเป็นแซ่ดนันหนว,นด,ด,วนด,นหนดีเด้ย สิเอามาปิ้งเนาะบัดเนาะนี่ตุ๊ซื้อจ๋อซานเนาะจุหลอเทจิปองเนาะมาใส่เบนี้ก่อแต่บต จิงโดยธรรมชาติเลยเด้อจิตยธรรมชาติรู้นนๆอย่าถูนะต้อความจิตยอมยอมได้ใช่ไหมนี่คือบโแม่อนอยู่บ้านนะโบมีท่านที่เขาคลายแล้วมันดังติ้งเลยเนาะนี่ดงังฟืนเด้ออยู่่อางน้ำนะบโแม่อนอยู่บ้านนะถ้าอยู่บ้านนี่เออเครื่องปรุงตัวิีนหลาย,ายาตัจะคัดเนาะเดี๋ยวนี้มันคืออยู่อ่างน้ำแล้วก็เครื่องของก็ยังบครบเนาะ เออบาชิอ so ันจิตะชิอันชิบุสคาโมจารเราตามเบินเวลามันสุก็อร่อยน่ากินแค่ไหนนะเพื่อนๆนะวิธีวิธีที่เราจะปิ้งโตเกอรองเราต้องทำอย่างนี้นะค่อยอร่อยนะเราจะปิ้งโตเกอร์ห้องต้องฮ็ดวิธีนี้เด้อถ้าว่าเครื่องฟองแห้ง แห้งครบแห้งแซ่บเด้อถ้านำประแดกใส่ก็ได้นะปีงตัว่ากระดูกก็ยังบยุยกให้เลือทิ้งเลยนเนาะตัาเชษตัดเศษเรยยน่ารากังย อยาขอชิมก่อนนะอร่อยมากเลยมออเนอะสุดท้ายก็เนอะเดี๋ยวต้องยืนแล้อยากก่าเน,น,นี่ยนั่งนานตัวเจ๋ตัวอยากตัวแคร์แล้วน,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 นะถ้าใครอยากกินกระหอกปิ้งแซ่บๆเนาะปิ้งวิธีนี้เด้อเพื่อนๆทุกคนเนาะถ้าว่าใครอยากกินกระรอกเนี่ยพี่มาปิ้งเนาะแซ่บๆนะ ต้องทำอย่างที่เราบอกนี่นะอ๋อเสียดักถูกช่ไหอ๋อเสียดับถูมาบอสหน้กมันถูเราทุกคนทุกคนเนาะกินเนะข้ากับเรานะปวดขารอดนะ 야아! Yeah.